ช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ครับหมอลำคณะใหญ่เพิ่นตั้งเวทีพี่น้อง หลายคนนี่ส่วนหลายล่ะบ่ค่อยเห็นเด้พี่น้อง นี่ เครื่องไม้เครื่องมือก็ครบเด้คนงานก็ครบ อ๋อนี่ครับ ใช้เวลาตั้งนี่น่าจะประมาณครึ่งมื้อแหละพี่น้อง นี่ครับทีมงานระเบียบการจัดการครับทีมตั้งก็ตั้งไปเด้พี่น้องตั้งแล้วก็ไปนอน คนแล้ว7 โมง8 โมงเช้าลือนี่ครับ ก็เป็นคล้ายๆองค์กรหนึ่งแหละพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเด้อเวลาเป็นตั้งได้ขนาดใดแดนใดครับ เราใส่กับบ่เคยเห็นด้วยกัน เราติดตามไป เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันได้พี่น้อง นี่ตอนนี้ความใสอยู่บริเวณข้างหลังเลยครับ เวทีใหญ่ช่วงมี stage ข้างหน้าย่างออกไปอีกเด้ โอ้แสดงว่าออกมาเป็น งานเวทีใหญ่เป็นมาตรฐานรองรับน้ำหนักได้ นี่ครับทีมงานเป็นกำลังแข่งขัน ติดตามไปเลยครับพี่น้องครับ นี่เป็นโครงสร้างเลยครับซึ่งโอ้สุดยอดนี่ แน่นอนเลย นี่ครับนั่งร้านครับ เป็นแม็ก นี่พี่น้องนี่โอ้ คืบหน้าไปได้ประมาณสัก 40% นั่นแหละครับนี่เพราะท่านได้หลายเพราะว่า มันสูงเลยพี่น้อง จากระยะท้ายวัดนี่ ไปหา หน้าเวทีนี่ป๊าดกินไปเกือบเครื่องวัดแล้วพี่น้องขนาดเดินใหญ่ๆเอา บ่าวคำใสลงให้พี่น้องเบิ่งเดินใหญ่ๆเอากินพื้นที่ไปเกือบเครื่องวัดแล้ว นี่ครับทีมงานเป็น อ๋อพี่น้อง ที่ตามไปเบิ่ง ใช้เวลาเครื่องมืออย่างหน่อยครับนี่แหละครับ หมอลำใหญ่ระดับประเทศเพิ่นก็ต้องมีทีมงาน คุณภาพคือกัน อ๋อพี่น้อง นี่ก็ปาเข้าไปจะบ่าย 2แล้วยัง คือว่า ในประมาณ 50% นี่แหละพี่น้อง นี่กำลังขึ้นโครง โอ้นี่บ่แม่นง่ายๆเลยพี่น้องนะตัวนี้ตั้งได้เนาะ ทีมงานเนี่ยต้องเป็นทีมงานที่แบบ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเด้ของทีมงาน ระเบียบพระเจ้า เดี๋ยวติดตามไหมครับว่ามันสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใดตามที่เราได้เห็นบ่ นี่พี่น้องครับตอนนี้ก็ตั้ง ได้น่าจะเกือบ 70% เลยพี่น้องนี่ครับ นี่ครับทีมงานเครื่องเสียงเพิ่นก็มาเลยเด้พี่น้องนี่ เครื่องเสียงต้องใส่ลอกเครื่องทุนแรงเนี่ยพี่น้องเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นของที่มีน้ำหนักนะครับ มีมิกต่อโอ้ นี่นะครับ ถือว่า ต้องเป็นทีมงานดีๆเด้นะครับความ สามัคคีรูปแบบนี้ต้องพร้อมเด้ทีมงานนี่ต้องเร่งมือพร้อมตรงเวลานะครับเครื่องเสียงกำลังขึ้นได้พี่น้องนี่ เห็นบ่ครับเพิ่นมีลอกสาวขึ้นลำโพงมา เป็นทีมเลยนะครับเอาฝากพี่น้องติดตามไปเรื่อยก่อน พี่น้องครับบ่าวคำใสตัดไม้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ประมาณ2 ทุ่มเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ครับคนกำลังทยอยเข้ามานะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นเตรียมการมื้อนี้เป็นหมอลำฟรีเด้อครับ หลังจากที่ตั้งเวทีเบิดมื้อพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งครับว่ามันสิอลังการขนาดใด นี่ครับตอนนี้เครื่องเสียงก็กำลัง mix อยู่เวทีก็กำลัง mix เลยพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ด้านบนน่ะหางเครื่องเขากำลังเซตทีมเลยพี่น้องเขากำลังเซตระเบียบ ในการฟ้อนการล่ำการตั้งขบวนนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีของหมอลำเพิ่นอยู่แล้วนะเพราะว่า เพิ่นก็ต้องมีการเซตทีมแน่นะครับก่อนสิล่ำจริงก่อนที่ ทำการแสดงให้พี่น้องได้ชมครับ ซึ่งพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาเฝ้ารอแล้วครับพี่น้องนี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับข้างบนในหางเครื่องนี่เห็นบ่ครับมันไม่ได้แต่งตัวเด้แต่ว่าเพิ่นก็เซตทีมกัน นี่แหละครับเป็นวิธีของหมอลำหมู่ใหญ่นะครับ ระดับประเทศหมอลำที่มีราคาแพงระดับต้นๆของประเทศนะครับ ครับแล้วก็ชมความงามของโบสถ์ของ วัดสุวรรณรังสีนะครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งจะเข้าครับก่อนสิตัดไปนะครับก่อนสิล่ำลาพี่น้องไปนะครับมื้อนี้ชมหมอลำสอดแจ้งหมดแล้วพี่น้องครับ นี่ครับความงามของวัดสุวรรณรังสีนะครับมื้อนี้บุญมากฐินใหญ่ประจำปี2566ครับ2566ครับพี่น้องครับ นี่ครับเบอร์เขาซองครับ มีไลฟ์สดในช่องของ ระเบียบเองนะครับพี่น้องครับต้องเสียค่า แอคเข้าไปชมด้วยครับนี่ครับ บ่าวคำใสช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel ลาพี่น้องไปแล้วครับเอาไม่พี่น้องเบิ้งนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวบ่าวคำใสสิไป หาบรรยากาศส่วนตัวนะครับ ในช่วงบุญกฐินก็ว่ากันไปนะครับ พี่น้องครับ ลาไปแล้วครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับพี่น้องช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel ลาไปแล้วครับบ่าวคำใสครับสวัสดีครับ
และทีมงานผู้จัดงานเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกฝ่ายทุกนายทุกหน่วย จงโชคดีและโชคดี โอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณเจ้าของรางวัล
พร้อมใส่เอาบรรยากาศ ลำลาไม่พี่น้องเบิ่งครับโอ้โหตื่นเช้า ตื่นมาทันเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าอยู่สอดแจ้งครับ นี่ครับเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อนะครับ ลำลาแล้วพี่น้องครับ แจกจ่าย ต้องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ